ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวน ยี่สิบสอง คนขณะซ่อนตัวอยู่บริเวณชายป่าพื้นที่บ้านไร่หมู่สิบตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้นะครับเพื่อเตรียมลักลอบเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียล่าสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานชาวเมียนมาทั้ง ยี่สิบสอง คนซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับไปตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สภ.ทุ่งลุงปรากฏว่าพบติดเชื้อโควิดแล้ว สี่ คนจากทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้คัดแยกผู้ติดเชื้อทั้ง สี่ คนเพื่อเตรียมส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนที่เหลือก็ยังคงเฝ้าสังเกตอาการเพื่อรอดูว่าติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหรือไม่รวมทั้งให้เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงที่ปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกุมแรงงานชาวเมียนมากลุ่มนี้ตรวจหาเชื้อโควิดด้วยนะครับและเฝ้าสังเกตอาการตามช่วงเวลาที่กำหนดสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกแล้วนะครับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับจำนวน สองร้อยสิบสอง คนรวมติดเชื้อสะสมทั้งหมดแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนยังคงต้องระวังตัวกันต่อไปครับ